ก็มาเก่งคักแท้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับมาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ ครับพี่น้องกะ
บ่เป็นหยังดอก
มีพ่อพ่อแม่แม่ FC แวะมาเยี่ยมเยียนครับเมื่อกี้กับไปแล้ว จากสารคามครับเมื่อกี้เพิ่นมาจากสารคามไปครับเขาโฮมก่อน
จ้า นี่อยู่อุทุมพรค่ะอยู่บ้านหนองหญ้าปล้อง แต่ว่าเป็น
จาก
FC น้องอิงตั้งแต่เพิ่นสมัครมือแรกเลย
มาเยี่ยมมาเยียนครับพี่น้อง
แต่ฮู้อยู่ใกล้ๆมาหาน้องอุ๋งอิงแล้วมือเพิ่นมาทำบุญวันเกิดวัดหนองคูน่ะ
อืม
คิดว่าอยู่ไกล เพราะว่าสิมาปูหมุนประจำ
ครับ
โอ้ สะออนนี่ล่ะน้อยเบิ่งบ้านเนี่ยนี่ก็เลยพี่เรียมหัดเพิ่นบ่กล้าลงมานี่ สะออนคักอีหลีสะออนสะออน
ห้าสอง
อีหลี ฟังยามใดขนลุก
นั่งนั่งค่ะ
จนผัวว่าเฮ็ดกับข้าวใส่ชูรสใส่น้ำปลาเบิ่งเอาคลิปไปเบิ่งพร้อม ใส่ชูรสยังใส่น้ำปลายังคือว่าแซ่บแท้ โอ้ย
จำบ่ได้ว่าสิ
เออจำบ่ได้จะว่าใส่หยังลงไปมักเบิ่งคู่มือเพิ่นยังเก่ง
มาเด้อครับ มามาลงมากินน้ำกินทาก่อนเร็ว
เพิ่นทั้งไปแสดงในผงในผับซุมื้อโอ้ยจะแม่นเก่ง
อืมอืม
คนหลาย
อยู่ข้างล่างจังหนึ่งขึ้นเวทีจังหนึ่งงึด ตอนมาหันนี่ข่อยมาแต่เจ็ดโมงรอบแรก
ไอ้หมองเพิ่นนอนอยู่ของงัวอยู่หม่องใดล่ะหม่องทั้งพุ่นบ่แตะกอน
มันเอา
ของว่าเก่ากับอยู่นี่ครับ
อ๋ออยู่หม่องนี้
อยู่นี่เลย
อ๋อ
อยู่นี่
ข้างๆนี่แหละ
อืม
ล่ะเพิ่นมากับพ่อนั่น
มันลื้อออก
นี่มองนี่นี่มอง
ไห้น้ำ
มองที่เพิ่นเฮ็ดเป็นห้องตุ๊กตาเพิ่นนี่แหละ
เบิ่งยามใดไห้ยามนั้น
มันก็สิเป็นเถียงแบบนี้แหละแต่กี้แต่ว่าเป็นเตียงแต่ว่าเฮ็ดแค่เถียง
อืม อืมแม่นอยู่
อัน
อืมอืม
ก็ยังก็ยัง
เถียงสองอัน
อืม
ก็ยังมือแรกก็ยังดีเอาเพิ่นให้เงินห้าพันเพิ่นสัมภาษณ์อะไปโลดไปไปสมัครมือแรกอะ ข้อยก็เบิ่งฟ้าดยังน้อยอย่างจะมาเสียงดีรองกันนางไอแหม
นี่ FC ของแท้เลยเนี่ย
ของแท้เพราะว่าปกติก็มักสาวน้อยเป็น FC สาวน้อยมาสี่ห้าปีแล้วยิ่ง
เบิ่งโอ้ย
ครับ
น้องผู้หญิงมาอยู่โอ
มื้อนั้นเพิ่น้
ย
ฟังจากกรุงเทพฮอดศรีสะเกษปั๊บฟังแต่น้องอิหยังเพลงเอ้ยเพลงเอ้ยเพลงหยังมันก่อเพลง
อันนี้มานำกันบ่
บ่จ้ะบ่เพิ่นเพิ่นมามา
แรกแหม หอบหอบฝันมาหลังฮ้านบ่เออนั่นแหละเออนั่นแหละ
ครับ
อันมื้อนั้นมื้อมื้อที่น้องอิมมัน
ฟังอยู่หั่นแหละ
มื้อแรกเลยเฮาเฮากลับจากกรุงเทพวันที่เก้าเดือนใดวันที่เฮามาจากกรุงเทพมาฮอดฟังเพลงเดียว
ครับ
เดี๋ยวแช่เดี๋ยวแช่เดี๋ยวแช่เป็นร้อยเลย
เพิ่นบ่เข้ามาเพิ่นบ่กล้าเข้ามา
เพิ่น บ่เข้าเพิ่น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 จอดเบิ่งแล้วเพิ่นก็ไป
ว่าแต่มานำกัน
บ่ ครั้งแรกบอกเดี๋ยวเดี๋ยวขามาค่อยแวะไปทำบุญบ้านหนองคูก่อนเห็นน้องหญิงทำบุญวันเกิดวันนั้นเอ้าวัดบ้านหนองคูตัวนี้
ครับ
อันนี้
นี่ค่ะ อันนี้ก็ FC ให้มาแหละเพิ่นก็ว่าเอาไว้เวลา FC มาบ้าน
โอ้ขอบคุณ
โอ้
นะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้ถ้าน้องผู้หญิงมาพวกการใช้มากก็สิมาหาอยู่ดอกบ่ไกลดอกบ่ไกล
อ๋อนี่เป็น เงื่อนเดียวกันอยู่แล้ว
เรื่องกัน
บอก
บ้านเดียวกันค่ะเฮียนเดียวกันเลยแต่กี้เราก็
ให้เพิ่นเป็นครูเลยนะ
อืม
บ่บ่ฮู้จักดอกพาเราเบิ่ง พาเราเบิ่งอุ๋งอิ๋งสอนมือมือวันไล่วันปิดวง
ค่ะ
ขนลูกน้ำเบิ่งหอดแจ้งกลางก็โลดบ่ได้นอนเลยเราว่า
แจ้งน้ำเขาคือกัน
เราว่าตื่นมายามใดเจ้าก็เบิ่งแต่อุ๋งอิ๋ง กดเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
แม่น
ก็มาไหว้ศาลแม่นี่มื้อแรก
ย่านมันบ่ต่อเนื่องแม่นบ่
เออ
แมน สอนอีหลาน้อยบัดหน้าขึ้นเวทีสมาผู้ดีผู้งามแท้ มาหันนี่ข่อยก็มานั่งท่าตั้งแต่เจ็ดโมง
แต่มันก็เด็กน้อยเนาะ
นี่ล่ะมาบ้านก็มาเล่นนี่ ในกรงนี่
อืมเห็นอยู่
แต่
เพิ่น
<laughs>
เขาไป
นั่น
มานอนเล่นกับดุกดิกนี่
นอนในนี่
อืมจำไว้เพิ่นว่าเพิ่นว่าบอสโจหน้าแบ่ๆสิพาพอพอ
โอ๊ย
พอรวย
จับจับเงินล้านพอรวยพอดังเห็นบ่จำได้หมดเนี่ยโอ้ย
พ่อโจ้รวยพันล้านเพิ่นว่าพ่อพ่อนนท์รวยร้อยล้านเพิ่นว่า
พันล้าน พอนน พอพอนนท์ร้อยล้านก็พออีหลาสิพาพอโจรวยพันล้านแม่นอีหลีแล้วขนาดบ่ทันได้ปีหนึงอ่ะโอ้
<laughs> เออ
แค่หกเดือน
แค่หกเดือนเงินเกือบร้อยล้านร้อยล้านเอ้าวังอีหลีเลย
ร้อยอยู่แล้วล่ะเนาะ
เป็นคนแบบตะกี้เป็นคนสงสารบอสโจแหมแบบช่วงโควิดเพิ่นติดโควิดอ่ะ
ครับ ครับ
เราเมียเพิ่นก็มาโดนมิจฉาชีพเอาเงินไปสองล้านข่อยให้น้ำเล่าเลยตอนนั้นบอสโจอะเหลือโตนเหลือโตนสอนนุชบัดพ่อน้องหญิงเขามามือแรกโอ้ยครั้งแรกบ่ทันฮู้ว่ามือเป็นจังซี่เด้แต่ว่าสงสัยอยู่ว่าน้องใส่ถุงมือบัดหาบอสโจมาบอกโอ้ยมือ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 ห่างมือ
ครับ ครับ
เลี้ยวโตนบ่
มือห่างมือมีตัวนี้เหลือโตนทั้งเหลือโตนคักบ่นี่คอมเมนต์ไปผู้ลางคนว่าบ่ต้องไปเฮ็ดเด้อมือแฮงมือหมาน
อืม บ่ต้องเฮ็ดดอก
บ่ต้องเฮ็ดเห็นไหมผู้ใดดราม่าน้องก็สร้างน้องก็ผ่านไปได้
อืม
สะออนอีหลีได้สอนนำแม่หน่อยพ่อเอกสอนคักอีหลีพอไก่ก็พาไปนั่นเนาะแล้ว
ไปวัดไปวัดบรรจารต่อไปไหว้
นี่สิ
ไป
หลวงปู่
ไปไหว้พระวัดบ้านจันทน์
วัดหลวงปู่หมุนบ่ครับ
เอาไปลองไปไหว้หลวงปู่หมุน
อ่ะไปไหว้หลวงปู่หมุน
อ๋อครับ
ก่อน
ไปไหว้หลวงปู่หมุนต่อ
มื้อนั้นน้องผู้หญิงมาก็ได้ไปด้วยกันมื้อที่มาไหว้ปู่หมุนไหว้ฮั่นนี่อะไปน้ำเพิ่นหมดอะไปนั่งท่าเห็นน้อยนึงเก่า
นี่เพิ่นก็ไปไหว้ดู อุ๋งอิ๋งก็ไปไหว้
<laughs> คนหลายเข้าบ่ใกล้
อัน มืออยู่ฮั่นนี่เด้ข่อยจะให้รู้เด้เบิ่งข่อยมุดเข้าไปท้ายจนได้เด้มือฮั่นนี่มือไอ้น้องผู้หญิงไปอันกับบอสโจกับนั่นข่อยท้ายเอาหมดเลยเสียน้องเสียนนท้ายสิบรูปท้ายแต่ท่าเดียวล่ะผัวบอกท้ายแต่รูปเดียวเพิ่นว่าอ้อยท้ายแต่รูปเดียวแล้วคนมันมักแหม
บ้านหนองหญ้าปอง
บ้านหนองหญ้าป้องอุทุมพร
ตำบลหนองหาง
อืมบ้านหนองหาง
ตำบลหนองหาง
แล้วก็มีคนหนึ่งคู่กันเลยสร้างเฮ็ดเฮียนกับแฟนคลับอุ๋งอิ๋งคือกันบอกแต่เรียงอุ๋งอิ๋งยามมือไปแสดงอ้อมแอมนั่นข่อยก็ไปแต่ข่อยบ่เบิ่งข่อยไปข่อยไปเที่ยวยามเว้นเพิ่นตั้งเวทงเวทีน่ะไปเมื่อได้เจอเมิดคู่ปอ
ไปไป นั่น นั่นไปแสดงบ้านบ้านโคกจาน
บ้านโคกจานศรีสะเกษคักอีหลีได้ปีนี้จ้างอุ๋งอิ๋งไหม
นี่ของของบ้านเฮาปีนาดิ
อุ้ยปีหน้า
บัดนี้
หลายแฮง
อุทุมพรปีหน้าวันที่ใด
บ่แม่นอยู่บ้านเฮานี่แหละ
อยู่บ้านหั่นล่ะอยู่บ้านเฮาบ้านหนองหญ้าป้องอ่ะเดี๋ยวจะได้เบิ่งปีหน้านี่ล่ะ
บ้านน้องจะป้อง เขาจ้างไว้แล้วเขาจ้างไว้แล้ว
อืม
อยู่บ้านก็มีปีหน้า
เออไปถ่ายบนบ้านเด้อพุ่นน่ะไปถ่ายน้องโจมื้อมามาหันนี่พุ่นน่ะเออนี่ นี่ถ่ายน้องอุ๋งอิ๋ง
ติดครับ
พุ่นน่ะ
ทายยางหลาย
ถ่ายยังหลายเอาอุ๋งอิ๋งอย่างเดียวพุ่นน่ะ
<laughs> ติดอีหลีอยู่
นั่นน่ะถ่ายน้อง
ว่าเบิ่งจาก
อืม
อืม
ถ่ายน้องอืมเนี่ย
ยอดเยี่ยมเลยเนาะ
เออยอดเยี่ยมยังว่า
ยอดเยี่ยม
อันก็มือมือรถแห่มาดูรถแห่มาข่อยก็ไปดูหน้าเวทีเด้ข่อยสอนแม่ยายนั่นเราเต้นเห็นบ่ อุ๋งอิ๋งตามหาจนพ่อนั่นน่ะบ่เป็นแต่เด็กน้อยเด้
ยายหยังก็ยายเสาบ่ ยายเสา
แม่นบ่
ครับ
เออน้องอิงตามหามือนั้นพ่อจนได้
ไปฮอดบ้าน
อืม
น้ำหอดบ้านเราอยู่เท่าไหร่อ่ะเต้นจังเสีย
เราเก่งเก่ง
อืม
เต้นเก่ง จังหวะบ่เห็นหน้าเห็นบ้านเขาเดี๋ยวหันบอกผัวพาข่อยแวะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่น เบิ่งสะออนเฮียนสะออนมือ
ถ่ายรูปได้เด้อครับถ่ายรูป
มือรถแห่ จ้าอันสะออนมือเพิ่นนับเงินนั่นแหมเห็นบ่เฮียนก็หมดแต่กี้ว่าพ่อลาลาเป็น
เรือน
ลาเป็นหนี้
หนี้เด้นี่ลาเป็นหนี้แต่น้อยเด้เนี่ยเพิ่นเว้าเป็นเป็นเด้ ลาเป็นหนี้อยู่เด้เนี่ยเป็นหนี้แต่น้อยครับเพิ่นว่า
ลาเป็นหนี้แล้วเด้อวันนะ
เออ
เป็นหนี้แต่ยังหน่อยๆอยู่
อืม
สะออน
ลา
เอา
คักเนาะ
เป็นหนี้หลายแต่
ละทางทางทางเขาหยุดบ่มื้อนี้
แม่นครับ ช่างไฟเพิ่นเข้ามา ไอ้ฝังท่อฝัง
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าน้องผู้หญิงทำบุญพุ่นเราก็สิมาทำบุญบ้านส
หยังแล้ว
โอ้ก็แถวนี้ก็
ิมาอยู่
ก็สิฮอดพุ่นก็ได้มาอีกอยู่แล้วล่ะ
ฮู้แล้วบ่เนี่ยฮู้แล้วบ่เนี่ย มาเดี๋ยวถ้าฮู้ว่าเพิ่นมาก็สิมาแต่กี้ว่าอยู่หม้องใดบ้านหนองคูเขาว่าอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะบัดบัดบัดมามาบ้านจะมาวัดบ้านจานก็เห็นซั่นเด้บัดนี้ แต่ว่าบ่ได้เข้ามามื้อนั้นเลยไปทางนั้นเลย พอเรียกเขามานั่นเอาบ้านหลังนี้คือคล้ายๆบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วว่าแม่นบ่ผัวเราว่าเอาเพิ่นมาเห็นหม้องนี้แม่นตัวเฮ้ยนี่เด้หม้องที่เพิ่นอยู่หม้องหม้องเพิ่นที่ถูกหวยก็แม่ฮันนี่ที่เพิ่นได้สร้างแม่หน่อยเพิ่นว่านี่
อันนี้แหละ
อืมนี่ล่ะเจ็ดแปดเก้า
เพิ่นก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ
แม่นครับ
จำได้หมดเด้นะนี่เพราะว่าติดตามทุกช็อต
เพิ่น
ให้น้ำแม่หน่อยหลายเทื่อหรอกอีหลี
นี่เพิ่นแฮ่งแต่สิมาสร้างซีรีส์เดะบาดนี้
เอ
ซีรีส์ชีวิตน้องอุ๋งอิ๋งนี่สิมาถ่ายกันอยู่บ้านนี่ล่ะ
เอ้ยค่ะขนาดเลย อุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังก็เห็นบ่ยูทูบเบอร์ช่องเพิ่นน่ะได้เงินได้ทองพาคนอื่นร่ำรวยออกป้ายแดงกันอังเปาของเจ้าออกป้ายแดงอังเปาเพราะว่ามีอุ๋งอิ๋งนี่คนเบิ่งเป็นแสนแป๊บแป๊บแป๊บเดียวได้แสนได้โลสุคน เอ้ยค่ะขนาด
บันไดล่ะทีมหลังบ้านสิได้ แสนนำเขา
จัก ดูดูเฮ็ดพอขอให้เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเถอะเขากดเจ้าอุ๋งอิ๋งน่ะ อีหลี
บ่เป็น เอฟ ซี ตีเพชรอยู่บ้านเฝ้าบ้าน
บัดนี้ ผู้ลางคนก็ว่าบ่ให้บ่ให้ไปเสริมจมูกดอกน้องอุ๋งอิ๋งให้ยุ่งซี่ล่ะ ดีล่ะยุ่งซี่บ่ต้องไป
มันก็น่าฮักแบบ
นะบัดยามแต่งตัวเราก็น่าฮักของเราเฮาบ่ทันใหญ่บ่ต้องไปเฮ็ดดอกคนอื่นสวยสวยด้วยศัลยกรรมเฮาสวยธรรมชาตินี่ดีแล้วมื้อนั้นก็ยังคอมเมนต์ไปเลยบ่ต้องเฮ็ดดอกหน้าหน้าเงินหน้าทองหน้าเงินล้านเงินร้อยล้านดอก
ของมัน แม่น สวยธรรมชาติน่าฮัก
สิสิสิเม่นไปตลอด คนมันติดเนาะมักเบิ่งแม่แล้วว่าบ่เบิ่งอย่างอื่นเบิ่งแต่ผู้หญิงเห็นกับข้าวใส่ชูรสใส่น้ำปลาบ่นี่คือจังเป็นจังซี่
หลงไปจังซี่
หลงอีหลีว่าพอเบิ่งคลิปตามที่เขาก็สิเบิ่งไปนำ
เออบัดนี้ก็ยกไปให้กินเลย บุญวาสนา
ยิ่ง บุญวาสนาไปมือแรกนั่นโอ้ยเขาเรียกโตนแม่หน่อยแล้วก็หนาเศร้าๆเนาะ
แม่น
ยิ่งยิ่งคลิปวันนั้นแม่ที่ว่าแจ้งที่ซื้อท้อยพ่อเอกแจ้งพ่อเอกหาว่าพ่อเอก
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณ
จนพ่อเอก
เว้าหยัง
พ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
สิให้แล้วบ่
เหลือโตนพ่อเอกครับสุดทิพย์นั่นโอ้ยบอสโจสังหาเฮ็ดเนาะ
ที่ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ
บ่โตบ่โตเฮ็ดจนบ่ไหว
เออ
เป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านนะครับเนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC จากอุทุมพรครับ
พ่อเอกไห้ได้มื้อนั้น คักขนาด
ก็
โอ้สิเว้าคำใดบ่แม่น่ของบ่ได้เฮ็ดเนาะ
ติดตามตั้งแต สาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งแต่น้องอุ๋งอิ๋งบ่ทันขึ้นพู้นล่ะครับพี่น้องก็ติดตามมาตลอด
อืม ร้อนคัก
มาน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นสาวน้อยก็ติดนะครับติดอ่อนตอนครับพี่น้อง
เขางามบ่ งามอยู่
สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ
ผมดี
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ